One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับโตโต้เทไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ เพิ่งไปข้างนอกมาค่ะ จะมาโชว์ทุกคนนิดนึงว่าไปซื้ออะไรมาบ้างนะคะเป็นร้านจีนร้านขายของไทยของเอเชียล่ะค่ะเป็นหลัก เข้ามาบ้านก็เลยร้อนหน่อยนึงแล้วค่ะ ข้างนอกก็ตอนนี้ก็ หกเจ็ด องศาได้นะคะ เดี๋ยวจะโชว์นิดนึงว่าได้อะไรมาบ้างค่ะ นี่แหละค่ะ การป้องกันตัวเองสู้กับความหนาวเสื้อผ้าหน้าผ่อนสามตัวสี่ตัวนะคะ ถ้าหนาวไปกว่านี้ช่วงสององศาสามองศาทั้งวี่ทั้งวันหรือว่าติดลบ เราก็จะมีการเกงในขาสั้นหรือเกงในขายาวกางเกงยีนเสื้อกล้ามทีเชิ้ตเสื้อคอกลมเสื้อกันหนาวเสื้อกันลมไปอีกต่อหนึ่งสี่ตัวห้าตัวก็ว่ากันไปสำหรับพวกมาดามใหม่น้องๆที่มาใหม่ก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะคะทำให้ร่างกายตัวเองอุ่นเข้าไว้ใครจะใส่กี่ตัวก็ช่างมันเถอะไม่ต้องไปแก่ชาวบ้านเขาจะเป็นแฟชั่นไม่เป็นแฟชั่นก็ช่างขอให้ตัวเองอุ่นเข้าไว้นะคะเดี๋ยวเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีใครมาป่วยแทนเราได้นะคะโชว์ทุกคนนิดนึงว่าโตโต้ไปซื้ออะไรมาบ้างนะคะเมื่อกี้ค่ะ เมื่อกี้ก็พาทุกคนไปนั่นแหละคลิปก่อนหน้านี้ก็พาทุกคนไปที่ร้านนะคะ เวียกงานการเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินไปจากบ้านสี่สาห้านาทีเท่านั้นเองค่ะอยู่ตรงนี้เองค่ะ ก็เลยพาทุกคนไปชมร้านนิดหนึ่งร้านประจำของโตโต้เองแล้วก็มีอีกร้านหนึ่งอยู่กลางเมืองนะคะเข้าไปประมาณสิบ สิบห้านาทีเดินไปนะคะตรงห้องสมุดก็มีแต่เป็นร้านเล็กนะคะของจะไม่เยอะไม่แน่นขนาดนี้ทางนี้ร้านใหญ่มันก็มีของให้เลือกเยอะทุกประเทศก็ว่าได้แต่ของไทยละเยอะที่สุดนะคะ อันดับแรกเลย ผักกวางตุ้งก็ว่าได้นะคะสามยูโรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทตีเป็นสี่สิบแล้วกันสี่สาม สี่สามสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะเพราะว่าซื้อหมดไปเท่าไหร่คะโชว์ทุกคนนิดนึงสามสิบสองกว่าก็เกือบสามสิบสามยูโร พันสองพันสามแล้วกันนะคะ รายได้ทางนี้เป็นแบบนี้นะคะค่าใช้จ่ายมันก็เยอะเป็นเงาตามตัวเป็นธรรมดาค่าครองชีพสูงคนมีเงินเดือนสูงของ Import Export บางอย่างเขาก็ปลูกที่นี่บางอย่างเขาก็ส่งมาจากจีนจากไทยก็ว่ากันไปอย่างถั่วงอกบางครั้งเขาก็สามารถปลูกสามารถเพาะที่นี่ได้ตัวตัวเองแต่ก่อนก็ทำเองนะคะ ซื้อถั่วเขียวมามาแช่น้ำอุ่นไว้ แล้วก็ใส่ตะกร้าใส่ทิชชู่เปียกแล้วก็ซับซับทำช่วงหนึ่งทำอยู่ทุกวันนี้ขี้เกียจทำค่ะซื้อมานี่ก็ราวห้าสิบบาทนะคะก็ได้ประมาณนี้ค่ะ มันค่ะมันกุ้งมันปลา นะคะก็เป็นแพ็คมาแพ็คนี้ก็ร้อยยี่สิบบาทนะคะ ส่งมาจากไทยด้วยแหละค่ะยี่ห้อของไทยเรานะคะ ปลาทาโร่นะคะซองนี้ก็ตกร้อยหนึ่งแล้วกันค่ะก็ซื้อมาพอได้กินได้ขบได้เคี้ยวพอได้หายคิดถึงบ้านอีกหน่อยก็ไปบ้านแล้วนะคะซื้อของไทยรอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วค่ะจากนั้นก็พวกของแช่แข็งต่างๆหมูหมากาไก่ก็จะทยอยกินทยอยล้างตู้ไปด้วยก็ว่าได้นะคะ ผักหอมจีนหรือว่าผักชีฝรั่งก็ว่าได้นะคะกำนี้ก็แปดสิบบาทแล้วกัน ก็ใส่ได้หลายรอบอยู่ค่ะทั้งยำทั้งสลัดทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งอะไรทยอยใส่สามต้นสี่ต้นก็ว่ากันไปนะคะไม่ได้ใส่ทีเดียวหม้อถ้าทีเดียวมันก็ต้องหม้อใหญ่มากนะคะเครื่องต้มยำชุดนี้ก็ร้อยหนึ่งแล้วกันค่ะ ก็พูดให้ฟังคร่าวๆนะคะนี่ราคาราคาของเมืองนอกเมืองนา ถ้าเป็นมะละกอก็จะลูกสี่ร้อยลูกห้าร้อยอย่างต่ำก็ลูกสามร้อย เรากินคนเดียวด้วยปีนี้โตโต้ยังไม่ได้กินตำมะละกอที่นี่เลยนะคะเพราะว่าตั้งแต่ตัวเองกินเผ็ดไม่ค่อยได้ค่ะก็เลยตำแตงซะมากกว่าถ้าอยากกินนะคะใส่พริกเม็ดสองเม็ดสมัยก่อนอยู่บ้านเรากินโอ้ยสารพัดแต่ตำซั่วตำป่าตำอะไรก็ช่างนะคะกินกับเพื่อนๆสนุกมากทั้งกินทั้งร้องไห้ก็สนุกค่ะสนุกแซ่บนะคะแต่พออยู่คนเดียวก็ตำบ้างไม่บ้างประปรายทำอาหารไทยซะเป็นหลักให้พ่อใหญ่กินผัด มีบ้าง ผัดก๋วยเตี๋ยวบ้างทำอะไรบ้างพวกที่ไม่เผ็ดมากนะคะเขาผัดเอยแล้วก็ผัดทงผัดไทยพวกที่เป็น หลักๆของบ้านเรา นี่แหละค่ะจะกินกับกาแฟสักครู่เดียวนะคะข้าวต้มมัดค่ะ มัดหนึ่งก็มีสองคู่กินทีละคู่นะคะสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบบาทได้นะคะนี่ นะคะ พริกแพ็คหนึ่งนะคะร้อยหนึ่งแล้วกัน แช่แข็งนะคะอันนี้แช่แข็งถ้าตัวตัวออกมาก็กินได้เป็นเดือนบางคนกินอาทิตย์หนึ่งก็หมดสำหรับคนที่กินเผ็ดถ้าตำพริกตำแจ่วบ่อย มันก็เผ็ดมันก็หมดไวนะคะคนที่กินเผ็ดได้ก็ว่ากันไปบางคนแฟนฝรั่งฝรั่งเขาก็สามารถกินเผ็ดได้กินได้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีใจกับเขาแต่สามีเรานะคะไม่ได้หรอกค่ะ นี่นะคะน้ำตาลอ้อยน้ำตาลนี่ก็ซื้อมาไว้ทำของหวานนิดนึงนะคะแพ็คนี้ก็ร้อยหนึ่งแล้วกัน ตีไปง่ายๆแพ็คละร้อยละร้อยแล้วกันนะคะหมดนี่ก็พันสามแล้วกันก๋วยจั๊บแห้งพ่อใหญ่ก็กินดีพอเราต้มเสร็จถ้ามันสุกปุ๊บมันก็จะม้วนเป็นหลอดเป็นหลอด อันนี้ก็ต้มได้หลายรอบอยู่ค่ะส่วนมากโตโต้เองก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ให้พ่อใหญ่ละค่ะถ้าทำก๋วยเตี๋ยวโตโต้ก็จะชอบเส้นมาม่าเส้นใด เล็กเป็นหลักนะคะแกชอบเส้นนี้เราก็ซื้อมาทำให้แกนะคะก็แพ็คละร้อยแล้วกัน อันนี้ก็นึกอยากกินหวานๆนิดนึงนะคะอร่อยดียี่ห้ออร่อยดีก็มีขนุนกับลูกตาลกับลูกไอ อะไรคะลูกเดือยลูกเกดลูกอะไรนี่แหละค่ะเอา ลืมชื่อไปแล้วฉันก็นะคะ คงจะอร่อยอยู่นะคะใส่น้ำเย็นน้ำอะไรก็ว่ากันไปค่ะกระป๋องนี้ไม่ใช่ร้อยห้าสิบหรือสองร้อยนู่นล่ะค่ะนี่แหละค่ะ เอากินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะคะสำหรับเครื่องปรุงเรามีครบแล้วนะคะน้ำมันหงน้ำมันหอยซอสเอ่ยน้ำปลาผงชูรสรสดีปลาดงปลาแดกอะไรก็ไม่ได้ซื้อแต่ขาดก็ซื้อ น้ำมะขามมานะคะของไทยเราแล้วนะคะ น้ำมะขามมาไว้ใส่เพื่ออยากแกงส้มต้มยำอะไรก็ว่ากันไปโตโต้ยิ่งชอบกินเปรี้ยวๆนะคะพูดแล้วก็น้ำลายไหลค่ะ นี่แหละค่ะขวดนี้ก็ร้อยหนึ่งแล้วกันค่ะ โชว์แฟนคลับ เอฟ ซี นิดหนึ่งผงชูรสหมดนานแล้วค่ะใช้แต่รสดีเป็นหลักทีนี้ก็เลยซื้อซองเล็กมาธรรมดาถ้าขนมาจากทางบ้านเรามันก็ได้อยู่นะคะรสดีผงชูรสอะไรจะขนมา มันก็โอเคอยู่ขนมาถุงละครึ่งโลโลนึงอะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวขามาก็จะเอามาอยู่พวกไอ้รสดีสับหลักผงชูรสโตโต้ใส่น้อยมากนะคะจะใช้รสดีเป็นหลักค่ะก็เลยซื้อที่นี่ซะที่นี่ก็ถือว่าไม่แพงมากซองนี้ก็สี่สิบบาทห้าสิบบาทละมั้งคะถ้าบ้านเราก็สิบบาทค่ะ ประมาณนั้นเอาของ นำเข้านำอะไรนะคะนี่แหละค่ะถ้าคนมาอยู่เมืองนอกใหม่ๆถามโตโต้เยอะนะคะว่าอยากกินอาหารไทยทำยังไงคุณพี่นู่นนี่นั่นบางคนถ้าไม่ไม่หัดทำกับข้าว เป็นแต่ไข่เจียวไข่ทอดไข่ต้มไข่ดาวก็ทำแต่ไข่เป็นหลักค่อย หัดทำไปนะคะถ้ามาอยู่เมืองนอกเมืองนาถ้าเราซื้อกินแล้วมันซื้อได้ถ้าผัวรวยๆนะซื้อกินลงไปมื้อละ สองพัน สามพัน มันจะไหวไหมล่ะครับเป็นเดือนๆนะคะเราก็หัดประยุกต์หัดทำไป ทำให้คนอื่นกินไม่ได้ก็ทำให้ตัวเองกับแฟนกินให้มันได้แล้วกันค่ะอยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปนะคะ ขอให้เรามีเครื่องปรุงครบเข้าไว้ปลาร้าผงชูรสน้ำมันหอยซอสเอย อะไรก็ว่ากันไปเราก็มาปักยุกบ้างปรับผักมีสีใบหมูหมากาไก่เราก็ซื้อของบ้านเขาเพราะเนื้อหมูเนื้อปลาเนื้อไก่อะไรต่างๆมันไม่แพงกว่าบ้านเรามากนะคะของที่มันผลิตเองที่นี่ได้มีที่นี่นะคะอย่างเนื้อไก่ก็แพงกว่าไทยเรานิดเดียวเองนะคะสำหรับหนึ่งกิโลนะคะส่วนมากฝรั่งเขาก็กินอกไก่เป็นหลักแต่ตัวตัวเองจะกินน่องไก่ขาไก่ตีนไก่นะคะตีนไก่ก็ต้องซื้อที่ร้านจีนแพ็คหนึ่งใหญ่เหมือนกันครับแพ็คละร้อยห้าสิบบาทได้ก็มาแบ่งแบ่งแบ่งทำได้สี่ห้ารอบอยู่ค่ะกินคนเดียวฝรั่งก็กลัวนะคะตีนไก่แต่เราน่ะวิ่งชนเลยทีเดียว ต้มนะคะทำต้มยำบ้างขนมจีนน้ำยาบ้างอบ นะคะผสมกับ พริกไทยซอสอะไรรสดีเข้าไป อบเข้าเครื่องอบ air fry นะคะตีนไก่กินกับส้มตำตำมะละกอนี่อร่อยเชียวนะคะ นี่แหละค่ะการทำอาหารการกินก็ประยุกต์ไปนะคะโตโต้บอกแฟนเสมอบอกพ่อใหญ่เสมอฉันจะอยู่ประเทศไหนฉันก็อยู่ได้ ทั่วโลกใบนี้ขอให้ฉันได้ทำกับข้าวเถอะค่ะโตโต้เขาจะย้ำนักย้ำหนาประมาณนี้นะคะ วันนี้ไปซื้อของมาก็อยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นบ้างการใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายเราก็เรียนรู้ปรับตัวไปกับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ช่วงนี้ฤดูหนาวก็จะลำบากหน่อยหนึ่งสำหรับคนที่มาอยู่ใหม่นึกถึงตัวเองตอนที่มาใหม่ๆทั้งอยากกินอาหารไทยทั้งวิ่งหานู่นหานี่ทั้ง ต้องไปโรงเรียนทั้งปั่นจักรยานไปจักรยานก็ธรรมดาปั่นไปสี่ห้ากิโลนอกเมืองน้ำหูน้ำตาน้ำมูกไหลไปเป็นทางกว่าจะปรับตัวได้นะคะถ้าเรายอมรับปรับตัวได้หันหน้าเข้าหากันกับแฟนเราแฟนเราเข้าใจคุยกันรู้เรื่องเรื่องนู้นเรื่องนี้ มันก็ไม่ยากนักหนานะคะสำหรับการใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนขอแค่ให้โอกาสตัวเองให้เวลาตัวเองแล้วก็ เรามาอยู่กับคนที่เรารักที่เขารักเราเราก็คิดแค่นั้นนะคะเจออะไรเราก็จะสู้ไปด้วยกันมันก็อยู่ได้นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่มาติดตามนะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า